โอเค <laughs> ก็จะได้เกมสวัสดีจะต้องช็อปเปอร์คุงกลับมาต่อกับ
กว่าจะได้
Resident Evil Umbrella คนนี้เคยกับช็อปเปอร์คุงไอ้ปองปองเช่นเคยเย่
สวัสดีครับเย้
หายไปนานแล้วที่เคยไลฟ์ไปทีนึงนะเกมนี้จริงเคยไลฟ์ไปแล้วแล้วก็เล่นไม่ผ่าน
ฮะ
อายเขาชิบหายเลย
นี่ไม่ผ่านด้วยนะ
เล่นคนเดียวไม่ผ่านไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่ทันไง
เนี่ยต้องมีกูเห็นไหม
ใช่ต้องมีคนคอยหลอกล่อช่วยถึงไหนแล้ววะ
ไม่รู้ตาได้ไหม
นั่นแหละจอยเข้ามา
เออ
ดีมากซึ่งเหมือนเดิมพี่ใช้จอย Move แล้วน้องจะเห็นว่าจอยพี่มันจะสั่นๆเป้าจะสั่นๆเพราะมันคือจอย Move
ฮะ เราเล่นถึงไหนวะ
อันนี้ป่ะนี่ไงมีหลาย fragment
เราพะเอาเล่นถึงเอดาแล้วเหรอ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวนะ
มึงจะเลือกเลยให้กูเลือกอ่ะมึงเลือกแล้วกันนะกูให้มึงเลือกแล้วกันนะตามใจมึงแล้วกันเอาที่มึงสบายใจเลย
อ่ะมึงเลือก ไม่ตอนนั้นเราเล่นถึงไหนอะ
ไม่ใช่นี่มั้งทางนั้นอ่ะ
เออ เดี๋ยว
นี่อ่ะ chapter 1นี่เล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เริ่ม เออตอนนี้เราเล่นถึงไหนวะ
มัน ก็เล่นหมดแล้วนี่หว่า
1 2เหลือ chapter 8
เนี่ย 8ใช่ไหม8ยังไม่เล่นใช่ไหมเนี่ยคือไม่เล่นใช่ไหม
เอาเราสู้อะไรแล้วไม่ได้เหรอจำไม่ได้
ฮะ กูสู้แล้วกูสู้ไม่ได้ไงเอาที่เอด้าจูบกับลีออนตอนนั้นไงที่กูเฮ้แทบตายอ่ะแล้วก็อันนี้จบแล้ว
อ๋อ เออ อ๋อโอเคจำได้ละ
ฮะ Checkpoint Data Exit เอาเป็นว่าพี่จะเผื่อน้องคนไหนที่พี่ไม่ได้ดูไลฟ์ตอนนั้นที่พี่ทำไลฟ์นะก็ถือว่าจะเล่นใหม่ก็ต้อง
อ่ะ
no ตอบ no ไป
โนไป
ก็จะเล่นตั้งแต่ต้นมา
Start between chapter
delete yes yes delete ไปเลย ถ้าเกิดพี่เล่นๆแล้ว
อ้าวกดผิด
เอาไอสัตว์
กดโอเคนะ
ปัดโท ตัดมา
เออ
ซึ่งก็ถ้าเกิดเห็นเล่นพี่เล่นไปแล้วเกิดได้ยินเสียงไมค์ดังปุ๊บแปลว่าพี่เอาจอยมูฟตบไมค์นะน้อง
ตบไม้ตบไม้ มึงจะตบไม้เลยเหรอ
เกือบแล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวนะมีปืนอะไรบ้าง
มีโอกาส
X นี่ปืนนี้อันนี้แมกนัมช็อตกันตามนี่แหละกูโอเคแล้วกูพร้อม
มีปืนธนู 80
ไปยัง
เดี๋ยวเอา shotgun มาแทนหรือเปล่าวะ
แล้วแต่มึง
เอา shotgun เฮ้ยเอานี่แมกนัมบ้า
ตืดตืดปุ๊บอาร์ดิฟิงโตเกียวนี่ยืดนี่นะแม่นี่
ไม่ใช่โตเกียว
แต่สีมันสวยจริงนะจอยมูฟเนี่ย
ใช่
นะฮะเชอรี่ก็รักษาเรียบร้อยแล้วด้วยวัคซีนที่ได้มาที่นี่ก็จะถูกทำลายด้วยอะไรนะระบบระเบิดตัวเอง ฮะ
ใช่แล้ว
ทางอะไรที่จะหนีได้ก็คือทางลับใต้ดินทางลับอุโมงค์ใต้ดินบนรถไฟเอง
อ๋อ อะไรยิงวะโอปะ
ฮะ
เฮ้ย
R1 ไม่ใช่เหรอ R1 ยิงป่ะ Let's go down here
กดยิงไม่ได้ อ๋อ
ไม่รู้
อ๋อกูอยู่โซอยู่โอเคโซตัวอยู่
No no
อ๋อโอเคอันหนึ่ง
no no
แล้วโออะไรวะ
ฮะ
แล้วโออะไรวะ
ไม่รู้
อ๋อปุ่มกล
กูไม่รู้ กูไม่ใช้จอยมึง กูใช้จอยมูฟขอโทษด้วย
อ่ะ
แม่ไม่ได้เล่นนานยังชินอยู่ เฮ้ย ของฟรี
เออ
ของฟรี เอาไม่ทัน ไอ้ทันทัน
อ๋อ เดี๋ยว แล้วโออะไรวะ
pick up เรียบร้อยอะไร
เอาแล้วฟันอะไรเอ้า
ฟันมันต้องกดอะไรคะแล้วก็อนาล็อกไง
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเออ กูลืมไปไม่ใช่แบบกู
เชอรี่ วิ่งไปก่อนเร็ว
อ๋อตบหน้าช็อปเปอร์หนึ่ง
ตบกูเนี่ยไม่ตบมึงไอ้ห่า มึงหยุดเลย
อ๋อ
ตบกูไม่ตบมึงเลย ตบกูทั้งนั้นเลยเนี่ย ทั้งผ่านมาเนี่ย กูทั้งนั้นเลยเนี่ย มึงอย่ามา
นี่มันลิกเกอร์แบบไอ้นี่เหรอพัฒนาร่างเหรอ
ไม่รู้แต่กูโดน2ทีแล้วเนี่ย เชอรี่มึงเคยสนใจกูบ้างไหมเนี่ย มาแล้ว
เอออ้าวยิงทำไมวะ
มึงยิงปืน Nerf gun ทำไมครับ เราต้องไปที่จากก่อนจะหมดเวลา
เออ
จ้า ป่ะ
ปาระเบิดยังไงนะ
ไม่รู้สักปุ่มละ
อาทิ
รถไฟ
อ๋อ
เอาจากที่กันเถอะ
เราจะเจอบอสเอ้ยเอ้ยอะไรเก็บเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าว
เรียบร้อยเสร็จกู
เอ
มาอีกแล้ว
อ
จะตีกูก่อนใช่ไหม
ใช่แล้ว
ตีกูก่อนใช่ไหมอย่า ยิงหน้าหัน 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 reloading cover me
โอ้
ยิงยากว่ะเฮียแม่งไม่ได้เล่นนานแล้วยิงยากชิบหายเลย
เออยิงยากมากเลย อ๋อ ไม่ให้ยิงหรอก
ออกไปกันเถอะพวกเรา
มันมีสองคนนะ
เย
เห็นไหม้
ยิงได้ไหมอะไรยิงได้บ้าง ได้ด้วยเว้ยไม่น่าเชื่อทองทองใครมาทิ้งไปวะ
เออเออ จะรู้ไหม
เพื่ออะไรวะ
เอ้ยเอ้ย
เย้
โอ้ปืนธรรมดายิง
ใช่ตอนนี้ที่กูเล่นแล้วกูไม่ผ่านเพราะมันต้องเอาไป RPG ยิงไงยิงไม่ทัน ว้า
เฮ้ยโออ๋อกดโอคลิกโอเค
วล้มล้มล้มสู้ไม่ได้เจอปืนพกกูสู้ไม่ได้
ล้มนี่มา เฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือด
ไอ้เหี้ยมึงจะหมุนทำไมวะ
อ้าวกูโดนแทน
ขอบคุณครับ
เอากูได้
ได้ด้วยการสเปรย์ได้ด้วยกันไหมฮะ
แล้วทำไมกูโดน
มาแล้ว เรื่องของมึง
โอเคกูรับ damage แทนมึงโอเค
เอ้ย
ไปไหนแล้วหัวแน่เลย หูย
แบ่งแบ่ shotgun shotgun shotgun
กูนึกว่า
shotgun reloading
โอ้ยโอ้ย
ยิง ดีมากแม่เกือบไปแล้วกู
เอ้ยเกือบ
reload ปืนอยู่ขอโทษ
โอ้
ก็วนสูตรเดิมอะทางเดิมอะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะยิงบอสตายอะ
ปืนธนูยิงอัตราแม่นมึงสูงมากเฮ้ยโอ้ยเกือบ
กูถือ ปืนพก เฮ้ยโอ้ยเกือบกดผิดปุ่มแล้วแม่ปุ่มไม่คุ้นเลยอะปุ่มไม่คุ้นเลยอะอะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ มึงเก่งจังปืนธนูมึงทำอะไรได้บ้างวะ เอ้ย
อย่า
เอ้ยเฮ้ยโอ้
อ๋อตั
เอ้ยรับตัง
งเอามา
โอ้แตกอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตังที่เอาได้ทุกอย่างอ๋อ โดนกูเนี่ย
ยิงแล้วปืนธนูมันกากมาก
จ้า มึงก็เปลี่ยนสิครับ
โอ้เอาสกัดมาก็ดีอยู่แล้ว
อย่าใช้แมงน้ำเปลืองอย่า มันเล็งยากยากแม่งตัวเธอดูคือน้องดูมุมกล้องนะแล้วพี่จะยิงทันไหมถามจริงเหอะ ดูมุมกล้องดิ
กูปวดคอเลยเนี่ย
อย่า มันมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยหลบนี่ยังไม่โดนยังไม่โดนเลยสักครั้ง
โอ้โหเทพไง อ้าวเอาไม่ออกโดนเอามีดฟันด้วย
ไม่โดน
เอามีดฟันไม่โดนอีก
มือมันสั่นแล้วมือมันสั่นแล้วถอยไปแล้วเย
เออ ถอยไป่
ถ้าน้องไม่ยินเสียงพี่ป๋องก็ขออภัยนะ
ฮะ
ก็มึงออกไปหน้ามึงมานั่งนี่สิ
โอเค เอ้ย
มันเพิ่มเลือดตัวเองอ่ะ จะฆ่ามันยังไงดี ใช้นี่สิจัดไป
ใช้ดิพี่
กูจะใช้ไง ก็กูจะใช้ไงไม่ใช่ปุ่มนี้ มันปุ่มไหนวะ
ขึ้นลงซ้ายขวาเปล่า
กูไม่มีกูจอยบุ๊กมีเครื่องซ้ายขวาตรงไหน มันมีแค่ไอเนี้ยไอรีโมทดิวโดเนี่ยมันเข้าใจเปล่า
กูลืม
status ป่ะ อ่าฮะ
Change weapon
weapon อ่ะจะดู weapon อ่ะนี่ไง แหม
อ๋อต้องกดเข้ามาในนี้
กูกินยาก่อนเลย
ดีมาก
เอาไปแทน
แทนนี่ไง
แมกนัมแล้วกัน
เปลี่ยนได้ <laughs> กูไม่เอาปืนนี่แล้ว มันดูกากมากชอบกันเดิมว่า
อะไรเรา จ้ะ ตามที่มึงพอใจเลย ไป let's go
ไป อ๋อ
ต้องยิงตอนไหนอ่ะ น่าจะตอนที่มันน่าตอนที่มันล้มอ่ะ
เอา เฮ้ยโอ้
เอ้ยไม่ได้กินไม่ได้กิน ปืนพกก็ยิงมันเข้าอ่ะเกมนี้จริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้ปืนพิเศษอ้าว
นี่มันต้องใช้เอาไว้จับขัดจังหวะมันไง
มึงโดนกูมึงกลัวเหี้ยอะไรครับมึงโดนกูทั้งนั้นเลยเนี่ย
กูโดนแทน
สมนี่เรื่องของมึงแล้วล่ะ
กูไปกูโดน
reload ช้ามากเลยปืนมึงบอกไว้ก่อน
เอา rocket แล้ว
เดี๋ยวมันต้องรอจังหวะไหมอ่ะ
เออ นี่เปล่าจังหวะนี้เปล่า
ไม่รู้ดูก่อนดูอยู่ดูอยู่
เนี่ยยิงเลย ยิงเลยพี่
มันไม่โดน เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งรีบยิงเดี๋ยวเก็บไว้ กดลบ
เออไม่ได้แดกหรอก
มันกันได้อ่ะ
พี่เออตกเอา
กระสุน
มึงยิงดีดีดิ
มันไม่ใช่อ่ะมันยิงตอนนี้ไม่ได้มันกันได้มันบอกแล้วมันกันได้มันกันได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา โอ้ยปืนเป้าอยู่ไหนโอ้ยดี
เฮ้ยอย่าไม่ได้กิน
เอ้ยไม่ได้แดกหรอกนี่เอายิงเลยตอนเนี้ย แม่งปัดได้
ก็มันก็ปัดได้อยู่ดีอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เอาเนี่ยยิงตอนนี้มั้ง นี่ปะ
reload ก่อนเพิ่ง reload ก่อน
ตอนนี้ละเดี๋ยว
reload ปืนอยู่อย่าเพิ่ง <laughs> ไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว คือมันถอยไปแล้วยิงโอเครู้แล้วรู้แล้วให้มันถอยไปแล้วก็ยิง ยิงมันต่อไปเพื่อนยิงมันต่อไปเพื่อน
ปืนเจ้ากันกูจะหมด
เอาปืนพกยิงก็ได้
กูจะตายแล้วเดี๋ยวเห็นไหม
ก็กินยาครับทางนั้นน่ะ
ยาไม่มีพี่
เออนั่นสินะ กินไปหมด
พี่ใช้ไปหมดแล้วพี่
ใช่น้ำนั้นแหละอ๋อ อ๋อ
เอา
อ๋อ
ย้อนดาวเปลี่ยนปืนแล้ว
น่ะเอาแชน
เออเอ้ย
ยิงดิยิงยิงยิงงานไงแม่งมึงไม่ยิงมันนะไม่ยิงมันนะ
กูยิงแล้ว
รู้ rocket launcher กูรู้แต่กูยิงมันไม่ตายตอนนี้เนี่ย
ดูจะเยิงสิ
มึงต้องรอยิงไงใช่ไหมมึงต้องรอยิงต่อนะพออันนั้นเสร็จอะ
เอออ๋อ
โดนมึงด้วย
กูหลบได้แต่ทำไมกูตาย
แต่ ก็สมน้ำหน้ามึงงั้นแหละ
ทำไมมึง
นี่กูไม่รู้อะจังหวะนี้กูขอยอม
ทำไม
อ๋อ
กูผิดอะไร ไอ้ชอบมันยิงไม่กดไม่เป็นไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อ๋อ
เออ
โอเคโอเค ตอนที่มันถอยไปใช่ไหม
แล้วยิงเออ
นี่ป่ะ ก็ยิงไปแล้วนี่ไง ไม่เห็นเข้าอะไรเลย โอเคอีกรอบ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 มัน regen แล้วมัน regen แล้วปล่อยมันไปปล่อยมันไป คือน้องคนไม่บอกว่าให้ทันยิงตอนนี้แต่มันไม่ทันจริงนะน้องมันไม่ทันจริงๆเข้าใจป่ะมันไม่ทันจริงๆคงงั้นแหละ
หรือว่าต้อง รอให้บอกว่าง่าวป่ะ
rocket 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 ออกมา
rocket ครับ เฮ้ยด่านนี้ก็ drop rocket ดีนะ
มันก็เราต้อง
อ๋ออย่า
ก็คือว่าเราต้องยิงมันไงเข้าใจป่ะเราต้องยิงมันด้วย
เออ
rocket อะแต่ว่ามันไม่ได้อะมันไม่ให้อะตอนเนี้ย
เอ้ยไม่ให้หรอก
โอเค ตอนนี้สินะ
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เออ we got him ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ววะ Yes
ตายแล้ว yes
Yes
โอ้
Fuck yeah bitch you can't do shit bro
แม่งกว่าจะตายกูจะตาย
มันจะตายใช่จะตายก็ตายเฉยเลยอะไรวะ ลีออนเร็วเถอะ เจไปกันเถอะ
แล้ว
นมเธอน่ารักดีนะอุ้ยเกือบยิงเกือบยิงนมแตกเลยไงเมื่อกี้
นั่นนมกู
เกือบยิงนมแตกเลยไงเมื่อกี้แหม เย
นั่นนมกู้
แล้วก็จบจากที่ไลน์ไว้แล้วเล่นไม่ผ่าน ก็มันยิงไม่ได้มันคือกูยิงจนเสร็จแล้วกูเปลี่ยนอาปืนยิงไม่ทันอย่างเข้าใจแบบบางทีเข้าใจไหมเพราะว่ามันถึงยากมากเลยไงในการที่เล่นคนเดียวอ่ะเข้าใจไหม มันจบแล้ว
แล้วมันต้องมีสองคน
มันจบ แล้ว
Not yet.
ยังหรอก
ยังหรอก
เราต้องไปซ้ำสวีวีวีกันต่อใช่ไหม
ใส่ แล้ว
I still have to find my brother.
ฉันต้องหาพี่ชายของฉันต่อไป
Yeah.
เขาชื่อว่าคิดดินแดง
เออ แล้ว
คริสดินแดง
คิดมันไม่ได้อยู่เมืองนี้อยู่อะไรใช่ไหม
ออกไปแล้วไงตอนตามในเรื่องภาคหนึ่งไง อ่าฮะก็ที่เหลือที่มันนี้ก็มีจิวคนเดียวไงเข้าใจไหม อะไรเนอะ แคล
Everything's all right.
มันเป็นไรหรอก
I'll go have a look.
จะไปดูเอง จัดไป
ถามกูไหมว่ากูอยากดูไหม
นั่นแหละต้องไปดูอ่ะ
ยาจ๋ายาจ๋าคุณชอบกันจ๋า
เสร็จกูเสร็จกูเสร็จกูครับเสร็จกู
เรียนจ๋า เนี่ยยากูเสร็จกูแล้ว
เรื่องของมึง เอาที่มึงสบายใจ
กูสบายใจกว่านี้ถ้าเกิดมึงจะไม่ไปหามันเนี่ยแหละ
ถ้าเกิดมันปล่อยไว้มันอาจจะมาฆ่าเราก็ได้ไงโอ้โห มันคือรูตูดใช่ไหม
I don't know
โจ
เฮ้ยปากมึง
ใช่มันคือรูตูด
ดูสิ
ลีออนตูดมันเหม็นมากเลยอ่ะ ใช่มันคือตูดของไอ้วิลเลียม
เรียบ ตูดมึงใหญ่เลยนะวิลเลียม
ตูดวิลเลียม ก็คือมันตายเสร็จมันก็อะไรนะโดนยิงตัวตายเลยแต่ตูดอะไรเงี้ย
โอ้ยอย่า
ยิงมันยิงมันไม่รู้อะยิงไปก่อน
ยิงมือก่อนปะ
ถ้าน้องได้ยินเสียงพี่เหนียวไกลปืนขอไปน้องว่าพูดให้น้องรู้ว่าพี่ยิงมันแค่ไหน
อย่า โอ้ยมึงจะมุมกล้องจะเปลี่ยนไปไหน
ใช่มุมกล้องมันไปเรื่อยๆมากพี่โคตรรำคาญอ่ะยิงตามันยิงตามันยิงตามันเข้าเข้าเชื่อกู
กูเชื่อแต่
เร็ว
ของจ้ะ
ของอย่าเพิ่งไปสนใจตอนนี้มึงยิงนี่ก่อนจะตีหัวกูแล้วเนี่ย มันจะเล็งมันจ้องกูแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เห็นจ้ะ
ยิงมา
กูอยากรู้โอคืออะไร
เก็บของไงเฮ้ยลบนี่ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ไม่ได้แดกหรอก
ฝีมือช็อปเปอร์คุงกับปองเนี่ยพัฒนาแล้วใช่ไหม
ใช่
ดีมากที่เห็นด้วย เล่นกันไอ้เกตไม่เห็นด้วยเลย ไม่โดนเมื่อกี้แหมตกใจอะไรเรา
เฮ้ย rocket อะไร
ต้องมีทางมีทาง ได้ผลอะไรอ่ะ
พวกมาหรือเปล่า
ยิงตามันไงดูสิ อ๋อมันเป็นอะไรนะไอตัวเชื่อมราง แยกออกไปแยกไปแยกไปยังไงดี ยิง tentacle มัน มึงมายิง tentacle มันดิ
กูยิงไอ้นี่ไงแม่งตีเรา พี่เห็นไหมเนี่ยข้างๆเนี่ย
ไม่สนเลือดกูเยอะแล้วเลือดกูเต็มอยู่
เอาเลือดเยอะโอเค
สุดท้ายเรียบร้อยโอ้โอ้โอ้เรียบร้อยหลุดแล้วไงก็ยิงแตกไงฝีมือกูหมดเลยเนี่ย
เอา ผ่านแล้วเหรอ
ฝีมือกู
กันมึงให้ไง
หมดเลย ไม่เข้าใจกูหรอกว่าความลำบากของกูมีมากแค่ไหน
ใช่
เรียบร้อย เย้ ถึงที่หมาย
ไรนั่นก็โดนระเบิดตายใช่ไหม
ก็ตามนั้นแหละเพราะว่ามันเพิ่งกำลังจะลงระเบิดกันแล้วไง
We're gonna be okay now,
เราต้องไม่เป็นไร นะ
aren't we?
ใช่ไหม มั้งกูก็ไม่รู้เชอรี่
Sherry,
มีอะไรจะบอกนะ
นี่จะบอก
I have something to tell you.
เกี่ยวกับแม่มึงอะแม่มึงตายแล้ว
<laughs> มันก็ตายแล้วไม่เหรอ
ใช่ไง ไม่ไงมันยังไม่บอกไงแม่หนูตายแล้ว บ่าวไม่ใช่แม่มึงตายแม่มึงตายแล้วเราพูดงี้
The vaccine that saved her
พ่อมึงก็ตายด้วย วัคซีนนั้นช่วยเธอไว้
วัคซีนช่วยเธอไว้
is from your mother.
มันมาจากแม่ของเธอแล้วแม่มึงก็ตาย
She loved you very much.
เธอ
ใช่แล้ว
แม่มึงรักมึง มากมึงรู้ไหม
Always has.
จนถึงจุดสุดท้าย
Right up to the end.
มึงถึงขั้นแม่มึงขั้นยิงเมียกูกูไม่ตบ
ไม่มันโกหก
มันโกหก แม่ไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่มีทางตายด้วยหรอก
มีทางตายได้หรอกแม่หนูเป็น superwoman เรื่องของมึงแล้วกันจอนี้เอาที่มึงพอใจเลยไหม แค่ไอ้ลีออนบอกแม่มึงยิงเมียกูกูยังไม่ตบแม่มึงก็บุญโขแล้วนะบอกไว้ก่อนอะไรเงี้ย
After that, Claire set out alone to find her brother.
หลังจากนั้นแคลร์ก็ออกไปหาพี่ชายของเธอตามคนเดียว
And Sherry and I
อ่า
ส่วนเชอรี่กับฉันก็ถูกช่วยไว้โดย
were rescued by U.S. government agents.
รัฐบาลของสหรัฐ
We have the authority to do as we please with
เรา มี ทางเลือกให้คุณอะไรเงี้ยฮะ
you and that
คุณและเด็กผู้หญิงคนนั้น
Just leave her out of this.
ปล่อยเธอไปซะ
She's an innocent.
เธอไม่มีเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์หรือไม่เธอมี G แอนติบอดีอยู่ ไม่ต้องห่วงเราจะดูแลเธออย่างดีอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ถึงอย่างนั้นลึกที่สุดแล้วคุณมีความสามารถในเป็นประสบการณ์สูงอะไรเงี้ย มันคงไม่ถ้าเกิดอยากให้จบอย่างสงบสุขแล้วก็คุณมีทางเลือกเดียว
อืม
ภาค4ไงทำงานให้กับเราก็กลายเป็นนี่ไง
ใช่
หลังจากนั้นก็กลายเป็นอะไรนะเป็น
Found myself in the service of the U.S.
service ให้กับ ทหารสหรัฐก็คือไป
government.
เป็นทาส
เป็นภาคตามภาค4ใช่ไปช่วยแอชลีย์ต่อ
ใช่
จบเนื้อเรื่องของภาค2เช่นเคยเย้ A
Yeah
B F F
นี่
F A B S F
เออ
S
headshot ศูนย์
S S S No continue 0 A
ศูนย์เอ
เล่นไงก็ได้ A นะเก่งจัง ไป Rocket Launcher
เอ้ย
Fuck yeah got G Train
จีเคคืออะไรวะ
ก็ภาพไอ้วิดีโอไงวิดีโอใช่ไหมเป็นรูปเทปอยู่อะ
Survival
Survival yeah
เออ
จบพอต้นไม้ก่อนเอา เถอะเอา
ขอโทษครับ
ก็ถูกแล้วเอา เอาเถอะ กูจะเข้าคอต้นไม้กูพอใจ
กูขอโทษ
อัพปืนไปอัพเกรดโคตรแพงเลย คือแบบมึงให้แบบว่าให้กูได้จากสงบสุขไม่ได้เหรอวะเกมนี้มันเป็นที่อะไรกูไม่เข้าใจเกมแม่ง
นี่ไง ปืนอื่นก็ถูกไงนะ6,000
ก็กูไม่ได้ใช้
ใช้ปืนธรรมดาใช่ไหม
แต่ปืนพกใช่ไอ้ห่าปืนกระสุน infinity ใครก็ต้องการใช้แต่ปืนกระบอกนี่แหละ
เออ
โอเคไปกันต่อด่านต่อไป
ในเรื่องต่อไป
นี่ น่าจะเนี่ยมาแล้วไอตอนที่ไปกับไอ้นั้นใช่ไหมไอ้คราวเซอร์ใช่ไหม
นี่ไงมาแล้ว เออ เคาเซอร์
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ